ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ ห้าสิบหก การวิเคราะห์สถานการณ์ ซูเย่ได้ทำการวิเคราะห์สถานการณ์โดยใช้แบบจำลองเขาได้ดูสถานการณ์ในแง่ของจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสและภัยคุกคามของเขา เมื่อมองเข้าไปข้างในเขามีร่างกายที่แข็งแรงและไม่ถูกผูกมัดด้วยมุมมองแบบดั้งเดิมของการแข่งขันเขายังมีข้อได้เปรียบตรงที่เขาถูกประเมินต่ำเกินไปแต่เขาใช้แผนจำนวนมากจุดอ่อนของเขาอยู่ที่การขาดประสบการณ์การต่อสู้จำนวนคาถาที่จำกัดและคาถาระยะสั้นของเขา เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ภายนอกแล้วไม้เท้าอันใหญ่และวิธีร่ายคาถาแบบดั้งเดิมของอังเดรก็เป็นโอกาสของเขาในขณะที่ความสามารถและประสบการณ์ของอังเดรเป็นภัยคุกคามต่อเขา การวิเคราะห์สถานการณ์เช่นนั้นทำให้ซูเย่ได้ภาพที่ชัดเจนขึ้น เขาต้องใช้จุดแข็งและโอกาสของเขาอย่างเต็มที่ในขณะที่หลีกเลี่ยงจุดอ่อนและการคุกคามของเขาและค้นหาจุดพัก หลังจากที่เขาวิเคราะห์เสร็จแล้วตอนนี้ซูเย่รู้แล้วว่านัดแรกจะไปได้อย่างไรโอกาสของเขาเพิ่มขึ้นจากความพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิงเป็นความเป็นไปได้ของชัยชนะ ซูเย่พยักหน้าอย่างพึงพอใจเขาคว้าไม้เท้าระดับฝึกหัดและเดินไปข้างหน้า สามผู้วิเศษฝึกหัดจากอีกด้านหนึ่งมองหน้ากันอังเดรเดินไปหาซูเย่ด้วยมือเปล่า ระยะทางที่เวทมนต์ระดับต่างๆเดินทางต่างกันไปตัวอย่างเช่นจากคาถาทั้งหมดที่ผู้วิเศษฝึกหัดสามารถเรียนรู้ ทักษะกริดลมสามารถเดินทางได้ไกลที่สุดแม้ว่ามันจะบินได้ไกลถึง ยี่สิบ เมตร แต่ก็มักจะเริ่มบินออกไปที่ สิบห้า เมตร ในมือของผู้วิเศษฝึกหัดระยะของเชือกวิเศษเพียง สิบ เมตร ทั้งสองฝ่ายหยุดเดินเมื่อห่างกัน สิบห้า เมตรนี่คือระยะทางมาตรฐานสำหรับการแข่งขันระหว่างผู้ฝึกหัดผู้วิเศษ อังเดรบุตรแห่งฟิลิปอังเดรมองไปที่ซูเย่ ซูเย่ข้าเพิ่งก้าวไปสู่ระดับของผู้วิเศษฝึกหัดเมื่อสองวันก่อนแล้วเจ้าหลักซูเย่ถาม ผมสีบลอนซีดของอังเดรสะดุ้งอย่างแผ่วเบาเมื่อลมพัดผ่านดวงตาสีเทาเขียวของเขาเหมือนน้ำค้างบนใบไม้ในฤดูใบไม้ร่วงพวกมันซ่อนสายตาที่เลือนลางและน่ากลัว อังเดรมีไหล่ที่กว้างมากและมีรูปร่างที่เพรียวร่างกายของเขากลายเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำอันสง่างามเขาดูสง่างามกว่านักรบทั่วไป แต่เห็นได้ชัดว่ามีกล้ามเนื้อมากกว่าผู้วิเศษนอกจากรูปลักษณ์อันหล่อเหลาของเขาแล้วเขายังดูราวกับว่าเทพทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเดียว นักเรียนหญิงสองสามคนจากสถาบันศึกษาเพนโตมีแววตาเป็นประกายเมื่อเห็นอังเดร ข้าจะก้าวไปสู่เหล็กดำหลังจากที่เขาชนะอังเดรยิ้มอย่างเป็นมิตรเขาค่อยๆยกคางขึ้นเห็นได้ชัดว่าเขาเย่หยิ่งแต่ไม่มีใครสามารถเกลียดเขาได้ มันเป็นเรื่องปกติถ้าข้าแพ้แต่มันจะเสียหายมากหากเจ้าแพ้ซูเย่เปิดเผยรูปลักษณ์ที่ไม่ใส่ใจ อังเดรยิ้ม ข้าไม่รู้จักเจ้าถึงแม้ว่าข้าจะเห็นว่าเจ้าพิเศษกว่าผู้วิเศษฝึกหัดคนอื่นๆตราบใดที่เจ้าเต็มใจพูดถึงชื่อของข้าแล้วประตูของสถาบันศึกษาขุนนางก็จะเปิดให้เจ้า เสียงฟ้อมาจากด้านข้างของสถาบันศึกษาเพนโต นักเรียนบางคนจากสถาบันศึกษาขุนนางขมวดคิ้ว ทำไมต้องเป็นสุนัขที่สถาบันศึกษาขุนนางในเมื่อเจ้าสามารถเป็นมนุษย์ที่เหมาะสมได้ทำไมไม่มาที่สถาบันศึกษาเพนโตการกล่าวถึงชื่อของข้าใช้ได้เหมือนกันซูเย่กล่าว นักเรียนหลายคนจากสถาบันศึกษาเพนโตคำรามด้วยเสียงหัวเราะซูเย่น่าสนใจเกินไป ซูเย่ตั้งใจให้มันเป็นเรื่องตลกแต่ท่าทางของอังเดรกลับแข็งกร้าวขึ้นทันใดเขาสงบสติอารมณ์ได้อีกครั้งหลังจากนั้นและพยักหน้าด้วยรอยยิ้มข้าหวังว่าเราจะมีโอกาสเป็นหุ้นส่วนในอนาคต หายากมากสำหรับขุนนางที่มีพฤติกรรมเช่นนี้ แม้ว่าทั้งสองสถาบันจะแข่งขันกันเรื่องมิตรภาพเสมอ ข้าหวังว่าเราจะสามารถย้อนกลับสิ่งนี้และให้ความสำคัญกับมิตรภาพก่อนซูเย่กล่าว ผู้คนจากทั้งสองสถาบันมองที่ซูเย่อย่างไม่เชื่อไม่มีใครคาดคิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะพูดอะไรที่สมเหตุสมผล อังเดรหัวเราะเจ้าช่างพิเศษกว่าคนอื่นจริงๆข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าถ้าเจ้ายอมรับความพ่ายแพ้ในตอนนี้ เจ้าไม่สามารถเปิดใช้งานอุปกรณ์เวทมนต์ของเจ้าได้ใช่ไหมซูเย่จ้องมองที่อังเดร อังเดรเป็นเพียงผู้วิเศษฝึกหัดแต่เขามีแหวนวิเศษสามวงสร้อยคอเวทมนต์หนึ่งอันกำไลเวทมนต์สองอันและเข็มขัดเวทมนต์รอบเอวของเขาแม้แต่เสื้อคลุมยาวของเขาก็ยังเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ชนิดหนึ่งสิ่งนี้ทำให้ซูเย่ผิดหวังอย่างไม่น่าเชื่อ อุปกรณ์ทั้งชุดของเขามีราคาอย่างน้อยหนึ่งหมื่นอินทรีทองคำแน่นอนลานประลองนี้ห้ามไม่ให้ใช้อุปกรณ์เวทมนต์ทั้งหมดข้าคิดว่าฝูงชนไม่สามารถรอได้อีกต่อไปเรามาเริ่มการเตรียมตัวกันเถอะอังเดรกล่าว ซูเย่แสดงท่าทางในขณะที่เขาแกว่งไม้เท้าฝึกหัดและจ้องไปที่อังเดร รอยยิ้มของอังเดรลดลงเมื่อเขาจ้องไปที่ซูเย่อย่างจริงจัง หูทั้งสองข้างถูกยกขึ้นเล็กน้อย ในขณะนี้ผู้วิเศษที่ทำหน้าที่ให้สัญญาณได้เดินไปยังพื้นที่ห่างจากพวกเขาสามสิบเมตรเขาบีบดอกทำเป็ดสีดำอันอ่อนนุ่มในมือเบาๆทันใดนั้นผู้วิเศษดึงมือของเขาออกจากกันและดอกทำเป็ดสีดำก็ตกลงมามันขยายออกอย่างรวดเร็วแล้วกลับคืนสู่รูปร่างเดิม ทันทีที่ดอกทำเป็ดสีดำกลับมาเป็นรูปร่างเดิมเสียงแหลมก็กระจายไปทั่วเวที อังเดรชี้ไปที่ซูเย่อย่างดุเดือดและท่องคาถาที่ซูเย่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ซูเย่ไม่หวั่นไหวเขาไม่ได้ท่องคาถาแต่เขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวด้วยเท้าซ้ายของเขาจากนั้นเขาก็รีบคว้าปลายบางๆของไม้เท้าขนาดใหญ่ด้วยมือขวาแล้วหันเอวไปทางขวาเขาวางไม้เท้าขนาดใหญ่ไว้ด้านหลังร่างของเขาก่อนที่จะออกแรงและโยนไม้เท้าขนาดใหญ่ออกไป ไม้เท้าขนาดใหญ่ที่เทียบเท่ากับความสูงของซูเย่หมุนอย่างรวดเร็วขณะที่มันบินออกไปราวกับว่ามันเป็นกังหันลมที่บินในแนวนอน มันมาพร้อมกับเสียงดังขณะที่มันผ่ากลางอากาศและมาถึงหน้าอังเดร นั่นคือคาถาแบบไหน อังเดรไม่มีเวลาที่จะปลดปล่อยทักษะกริดวายุของเขาเมื่อเขาเห็นเงาบินอยู่ข้างหน้าเขา เขาไม่เห็นวัตถุนั้นชัดเจนก่อนที่เขาจะรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดังและสายตาของเขาเปลี่ยนเป็นมืด เขาทรุดตัวลงกับพื้น ซูเย่พึมพำ ข้าแน่ใจว่าโชคดีข้ากำลังเล็งไปที่หน้าอกของเขา อาจารย์และนักเรียนจากทั้งสองสถาบันต่างนิ่งเงียบ การต่อสู้ระหว่างเหล่าผู้วิเศษฝึกหัดไม่ใช่ว่าพวกเขายืนอยู่ในตำแหน่งเช่นท่อนซุงและการร่ายคาถาอย่างต่อเนื่องใช่หรือไม่ ผู้แพ้ไม่ควรถูกตัดสินโดยใครที่โจมตีมากที่สุดและไม่สามารถต่อสู้ได้ ซูเย่คนนี้ถือว่าตัวเองเป็นนักขว้างหอกหรือไม่ ผู้วิเศษคนนั้นจะมีพรสวรรค์ที่จัดการกับไม้เท้าและกระบองได้หรือเปล่า เขาเป็นปรามาจารย์ในตำนานที่เน้นไปที่ไม้เท้าและไม้กระบองเท่านั้นหรือ ในขณะนี้ร่างกายที่หมดสติของอังเดรกระตุกเล็กน้อยทุกคนที่ครอบครองพลังศักดิ์สิทธิ์หรือพลังเวทมนต์มองข้ามโดยสัญชาตญาณ ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของออร่าของอังเดรอย่างชัดเจน อังเดรกำลังก้าวไปสู่การเป็นผู้วิเศษระดับเหล็กดำในขณะที่เขาหมดสติ นักเรียนและอาจารย์จากสถาบันศึกษาขุนนางยืนอยู่ในตำแหน่งเดิมด้วยความงุนงงนี่มันน่าอึดอัดเกินไป ผู้คนจากสถาบันศึกษาเพนโตอดไม่ได้ที่จะหัวเราะชื่อเสียงของอังเดรถูกทำลาย เศษเหล็กที่วางอยู่บนพื้น ความก้าวหน้าโดยไม่รู้ตัว ลูกศิษย์ของไม้เท้าและกระบอง นักเรียนจากสถาบันศึกษาเพนโตเริ่มตั้งชื่อเล่นให้อังเดร ซูเย่เริ่มสงสารอัจฉริยะในทันใด หลังจากนั้นไม่นานฮอตก็ตะโกนว่าซูเย่ชนะ นักเรียนจากสถาบันศึกษาเพนโตรู้สึกตัวและตะโกนชื่อซูเย่ เงียบเสียงคำรามเวทมนต์ก็ดังขึ้นจากอาจารย์ของสถาบันศึกษาขุนนางมันระงับเสียงอื่นๆทั้งหมด ฝ่ายของเราคิดว่าการกระทำของซูเย่ขัดกับกฎของการแข่งขันอาจารย์ร่างสูงที่มีกล้ามเนื้อกล่าว ซูเย่ถามว่ากฎของการแข่งขันห้ามไม่ให้นักเรียนใช้ไม้เท้าระดับฝึกหัดหรือไม่ นี่คือการแข่งขันระหว่างเหล่าผู้วิเศษฝึกหัดไม่ใช่พวกนักรบฝึกหัด ข้าจะทำอย่างนั้นไม่ได้เหรอแม้ว่าเราจะร่ายเวทอย่างต่อเนื่องและในที่สุดก็ทำให้พลังเวทมนต์ของเราหมดสิ้นลงซูเย่ถาม อาจารย์ที่อยู่อีกฝั่งก็เงียบไป มีเหตุการณ์เช่นนี้ในระหว่างการแข่งขันเวทมนต์ในกรณีที่ทั้งสองฝ่ายใช้พลังเวทมนต์จนหมดและไม่สามารถตัดสินผู้ชนะได้พวกเขาจะต้องยุติการแข่งขันด้วยการทะเลาะกันจนกว่าฝ่ายหนึ่งจะยอมรับความพ่ายแพ้ อาจารย์และนักเรียนจากสถาบันศึกษาขุนนางต้องการบอกว่าในอดีตไม่มีใครเคยโยนไม้เท้าในจุดเริ่มต้นของการแข่งขัน ระยะห่างระหว่างเหล่าผู้วิเศษฝึกหัดนั้นสั้นมากแต่มันจะเพิ่มขึ้นเมื่อผู้วิเศษก้าวหน้าในระดับไม่มีใครสามารถตัดสินการแข่งขันได้ด้วยการขว้างไม้เท้า เวทมนต์ที่ใช้โดยเหล่าผู้วิเศษฝึกหัดนั้นใช้ยากและผู้ฝึกหัดส่วนใหญ่จะยืนนิ่งเพื่อไล่เวทมนต์คงไม่มีใครเลือกทางเลือกแปลกๆอย่างที่ซูเย่ทำ